จะเต้นทำไม
ยกไงอ่ะ ยกยังไงอ่ะ
ท่าทางอ่ะยกมืออะ
<laughs>
ให้ยกมือเต้นท่าอะไรนะ
ฮุโก้ได้ติด ฮุโก้ได้ติดติดต่อพี่อาร์มบ้างไหม
อันไหน
เออไม่ได้คุยเลยพี่แป๊บนึงขอ traffic เอ้ยไม่ใช่ traffic ดิขอ full stop แป๊บเลย ฮ่าท้อใจพวกเช่นนี้
ดูท่ายกมือดิ
ก็ถอยมาห่างจากรถแล้ว
มีแต่คนอื่นๆน่ะในประเทศอ่ะ
เราเราเข้าขีดรีวิวแล้วเนี่ย
เอาเขาเขตเรเบลก็ยิงได้เลยเด็กเขาเขตเรเบลยิงได้เลยปะผิดไม่มีกฎหมายอ่ะ
เอา ยิงได้นี่ยิงได้นี่ เพราะว่าคุณชนรถผมอ่ะแล้วแล้วคุณหลบหนีอ่ะผมเปิดไซเรนแล้วคุณไม่จอดอ่ะ
ฮะ
อุตส่าห์ให้ให้เล่นนะเนี่ยเนี่ย
พี่ผมปิดเสียงอยู่
โอ้ย
อ้าว
พวกงี้ไม่ได้หรอก
ผมกลัวนะเนี่ยพี่
ยกมือดิ
เฮ้ยทำไมชื่อคุณคุณ
คือคือเราปิดเสียงเกมไหม
โอ้โหเอ้
ฮัลโหลพี่บาลอน
เอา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 
ย
พี่
เอ้ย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 หนี
แจ๋วไปเลย
ไอ้นี่อีกแล้วไอ้ไอ้ไอ้นี่ขาประจำ
ไงเนี่ย ไม่เห็น
พี่บาลอนช่วยหน่อย
เลยว่ะเห็น
รถจอดตรงนี้เหรอวะ
พี่
ใช่
ฮะ บ้าเอ้ย
มาเคลียร์ให้หน่อยพี่มาเคลียร์ให้หน่อย
ให้ตายเลยพวกขับรถแดงเอ้ย ไอ้รถสปอร์ตพวกนี้มันขับกันไม่ตรงถนนสักทีเลยเฮ้โดยโดนโลเพ
นั่นสิ
เจมต์
เขาอยากจะแอคหรือเปล่า
ช่วยหน่อยพี่
แบบชิงตัวประกันนะ
เคลียร์
เดี๋ยวผมไปเคสอื่นนะ
เคลียร์อะไรครับพี่
ท้อใจอ่า
ไปเว้ยกูไม่เคลียร์เว้ย
เฮ้ย
มันจะเป็นรถแดงเส้นอาแดงเมื่อกี้หลบหนีอยู่โอเชียนด็อกนะ
สีลิซูมตืดดึง
ตอนนี้มาด้วยกันสองคนเมื่อกี้เลย
ออกทางไหนอ่ะ
โอเชียนด็อกอยู่ฮะ
ออกทางไหนวะ อ๋อนู่นเหรอ
ออกทางไหนวะไม่ได้
ออกนู่นเลยดิใช่ปะ
ยิงปืนเวอร์เอ้ยไม่ใช่อะนะพาอะไรกู้รถอ่ะกู้รถเบอร์อะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวได้ทาง
ไม่อ่ะมันวนอยู่แถวโอเชียนด็อกที่เดิมแหละ
นู่นปะนู่นปะนี่ปะไป
นี่นี่ใช่ใช่ใช่นี่แหละ
ดักมาดัก
เลี้ยวซ้ายอีกทีเอ่ออยู่ถนนเอสบีเส้นเอสบีตรงอีกทีไปทางสนามบินเลี้ยวขวาเทียบข้างสนามบิน อันนี้เทียบข้างสนามบินเลยนะ วนกลับวนกลับ
ทำเป็นแอค
ผิดละ
ยัง
โอ้
ไอ้
ยังยัง
โหผมมาบ้า
อยู่ไหนเนี่ย
ข้างสนามบินเลย
ตอน อ่าโอเคบล็อกได้ปะ
อ่ะ
อะไรครับเนี่ย ผมจะมา
ลงรถลงรถลงรถบอกให้
ขายของนะ
ท้อใจอ่า
ลงรถ ลงรถ
ผมจะมาขายของครับพี่
ลงรถ
ขายของว่ะ
บอกให้ลงรถ เอ้ยเอ้ย
อย่าคึกขึมดิพี่ผมกลัว
ลงลง
รถมันไม่พังเหรอ
อย่าเพ่งขึมดิ
เหมือนจะเป็นไอเนี้ย
ไปเว้ย กูไม่ลงกู
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ยางแตก
ไม่ลง
อุ้ย
ปะยาง
กูไม่
ไปเลยเค
แตกปะ
ลง
ไม่ไม่ไม่แต่มือถือมือถือ
มือถือเหรอมือถือยางไม่แตกเหรอ
ยิงเข้าไปเต็มๆไม่แตกเลย
ยิงไปหลายรอบแล้วนะเนี่ย
ปกติมันยิงตรงยางหรือยิงตรงล้อแม็กนะผมยิงเข้าไปตรงล้อแม็กอะ
แม็ก ปกติยิงแม็กกับขอบรถอะ
ปกติยิง ยิงแม็กก็แตกแล้วปกตินะพี่
มันจะบั๊กอะมันจะบั๊กบางครั้งก็โดนเองอะแบบว่ายิงยิงพื้นก็โดนอะมันบั๊กภาพไม่ตรงเนี่ย
อ๋อ อืม มอไซค์มาจะตามทันไหมอะพี่
ไม่ทันหรอก
ตรงยาวขึ้นเนี่ยเส้นอีทบีขึ้นพาราเมโน
เสียหลักเสียหลักเสียหลัก
เอาจริง เอาจริงนะเหมือนยิงยาง samp เหมือนยิงยางสุ่มอะเหมือนสุ่มเอาอะ
อืม
สุ่มยิงอะ มันไม่มีอะไรแน่นอน
โอ้ยซอ
ไปหวด
แต่ถ้าเกิดยิงดีคือโดน
sorry sorry sorry
โดนไหนนะอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ตรงยาวขึ้นพาราเมโน
ตรงยาวไปพารามิโน
ตรงยาวทาร์มิโนซ้ายเหรอเลี้ยวซ้ายเหรอ
ยาวเลยพี่เบี่ยงซ้าย ถนนเลนซ้าย เออไม่ <laughs> ไม่ทำเพื่ออะไรวะ
มันหลอกผมอะ
ตอนนี้อยู่เนี่ยข้างบนเนี่ยติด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 
ติดปะติดดิ
เรียบร้อย
บนไหนอะ อ๋อเจอละเจอละ
เนี่ยพี่ผมมาขี่
อยู่รถ
จะ
เล่น
อยู่รถ
เอ๋ตัวเองอ้าว
เฉย
อยู่รถอยู่รถอยู่รถ
อย่าเข่งขรึมดิพี่ผมกลัว
พังเหรอพังไหม
พังปะ
ไม่พังเออพังพังพังอ้าว
ออนเอ้ยขโมยรถตำรวจเถอะ ลงจากรถลงจากรถ
ขอ ขอเคลียร์ได้ไหมครับ
เอ้าทำไมมันลงอ่ะรถมันไม่พังนี่
เคลียร์ได้ไหมครับ
ลงจากรถ
เลือดตั้งเก้าร้อยอ่ะ
ลงมาลงมาลงมา บอกให้ลงมาไง
ไม่ไม่
ใครจะใช้กำลังนะ
พี่เก็บปืนก่อนได้ไหม
เอใช้บั๊กดิ
เดี๋ยวพี่
เก็บปืนก่อนได้ไหม
บอกให้นายลง
ลงได้ไม่ใช่เหรอ
ดีด
มา
ลงลงลง
ดีดดีด ดีดลงเลยเว้ย
ลงลงลง
ลงเลยครับพี่
แจ๋ว อ๋อ
โอ้โห
ดีดลงรถใหม่พี่
โดนเรียบร้อย เยี่ยกูชนนิดเดียว
ขอคนรถหน่อยกัน
หน่อยเลยกระโดดหน่อย
ไม่รู้อะพี่
ออกมาดิออกมาดิ
พี่จับพี่พี่ลองขับรถ
จะโดน
มันมันอยู่มันลงรถอยู่แล้วหรือเปล่า
ออกเลยพี่จับ อ้าวมันหายแล้วนี่ไง
โดนแล้วพี่ ให้ผมโดนไปไหนต่อเนี่ย
อยู่นี่แหละ อยู่เฉยอยู่เฉย
ฮะ
อยู่เฉยอยู่เฉย
รถโคตรสวย
เดี๋ยวครับ
ยืมไปขี่ได้ปะ
มานี่มา
รถป้าบูเหรอพี่
เรียกว่าโรตารี่
เขาเรียกว่ารถป้าบูนะนั่น
ขอคนรถหน่อย รถมีอะไรไหมคนรถ
ผมพูดว่าตำรวจน่ารัก
<laughs> เอ่อในรถมีสายไฟหนึ่งเส้นแล้วก็เอ่อแค่นี้ครับแล้วก็เงินแดงสามพัน
โอเค เดี๋ยวไปน่ารักในฮ่องกงแล้วกัน
ไม่ใช่รถผม
ฮ่องกงแล้วกัน
ไม่ใช่รถผมครับแค่นั้น
งั้นก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวฮ่องกงนะ
เอ่อในรถมีประมาณนี้ครับ
ฮ่องกงนี่ ต้อง
ครับ
ขี่เครื่องบิน